สวัสดีค่ะ มาค่ะ เมนูผัดไก่ใส่ปลาหมึกค่ะ ผัดกะเพราไก่ใส่ปลาหมึก ผัดกะเพราไก่ใส่ปลาหมึกค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้อง เมนูคึดอยากค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ กินคู่ไข่ดาวก็แซ่บ เอาไปราดตักราดข้าวข้าวหุงข้าวสวยร้อนๆนะคะตักราดข้าวแล้วก็ไข่ดาวโปะลงไปโอ้ยแซ่บพี่น้อง แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ วันนี้เมนูรวมนะคะเด้อทั้งไก่ทั้งปลาหมึกทั้งหมูค่ะ เอามารวมกันค่ะ เมนูผัดกะเพรารวมค่ะแซ่บๆพี่น้อง ไม่มีอะไรมากวันนี้ค่ะ แล้วก็มี แกงเขียวหวานค่ะ แกงเขียวหวานจากลูกชิ้นปลากายค่ะ แซ่บๆแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายแซ่บๆค่ะพี่น้อง กินกับขนมจีนแซ่บๆค่ะ นี่ ขนมจีน กินคู่กับแกงเขียวหวานค่ะ เป็นเมนูแซ่บอีกเมนูหนึ่งค่ะพี่น้อง เอาไว้กินกับส้มตำด้วยค่ะแซ่บๆวันนี้น้ำเยอะสักหน่อยค่ะจะเอาไว้ราดข้าว ไปสุกแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ วันนี้เป็นเมนูที่อุ่นนะคะเนี่ยผัดไว้แล้วอุ่นค่ะ เป็นเมนูที่ผัดกะเพราอุ่นค่ะ แซ่บๆพี่น้องค่ะ เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยเลยใส่จานเลยค่ะ จานใหญ่ๆ ไปดูตอน อันนี้ก็ตามด้วยเมนูไข่ตุ๋นค่ะพี่น้องคะกินคู่กับผัดกะเพรานี่แซ่บๆเลยค่ะเป็นของคู่กันเลยค่ะไข่ตุ๋นนี่ค่ะผัดกะเพราเผ็ดๆกลมกล่อมแล้วก็ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น อร่อยอร่อยค่ะ
นุ่มๆโอ้โหสุดยอดค่ะพี่น้องค่ะไปกินนำกันค่ะแซ่บๆเมนูวันนี้ค่ะจัดไปให้อีกเมนูหนึ่งค่ะ ค่ะเขากำลังมาฉีดยาพ่น ป้องกันยุงลายค่ะพี่น้องจ๋า
ฆ่ายุงลาย เพราะตอนนี้ยุงลายเยอะ
ของหมู่บ้าน
ป้องกัน
เยี่ยมเลยค่ะ